แอป A-Mobile Plus ของ ธกส ไม่สามารถใช้งานได้ เกิดข้อผิดพลาด แอปพลิเคชันของท่านไม่ปลอดภัย กรุณาติดต่อธนาคาร มีวิธีการแก้ไขอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ เนื่องมาจาก ธกส เปลี่ยนแอปใหม่นะครับ จาก A-Mobile Plus อัปเดตเป็น baac Mobile นะครับ เริ่มเปิดให้ดาวน์โหลดนะครับ บนมือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ A-Mobile Plus อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปใหม่แต่อย่างใดนะครับ แค่เข้าไปอัปเดตเป็น baac Mobile ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้แอป ธกส A-Mobile นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเป็น A-Mobile Plus นะครับ จะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแอป baac Mobile นะครับ เพื่อเริ่มต้นใช้งานนะครับ ทั้งนี้นะครับแอป ธกส A-Mobile จะสามารถใช้งานได้ถึงแค่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ จะต้องไปยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สาขาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน baac Mobile ได้นะครับ ส่วนลูกค้าเดิมที่ใช้ A-Mobile Plus อยู่แล้วนะครับ มีการยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่แต่อย่างใด แต่สำหรับคนที่ใช้ ธกส A-Mobile นะครับ ยังไม่อัปเดตเป็น A-Mobile Plus จะต้องไปยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สาขาก่อนนะครับ จึงสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน baac Mobile ได้นะครับ วิธีการอัปเดตนะครับ ก็ไปที่ Play Store แล้วก็กดค้นหาแอปนะครับ สำหรับใครที่กดค้นหา A-Mobile Plus นะครับ แล้วหาไม่เจอนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะแอปได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วครับ เป็น ธกส นะครับ เป็นเป็นแอป baac Mobile แล้วนะครับ มาเราแตะไปที่ ธกส นะครับ แล้วก็กดอัปเดตได้เลยนะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จแล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ